สวัสดีครับ วันนี้ Taming Master Pet Guardian มาพูดถึงวิธีการทำ Black Market Coin Quest กันดีกว่าครับ เริ่มต้นนะครับ กดที่ปุ่มนี้นะครับ ที่เครื่องหมายที่เป็น Launch Celebration Mission Graduation Reward นะครับ ก็เริ่มมาถ้าสังเกตดูนะครับ quest อื่นๆเราทำกันได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นใช้ Event Box Connect ก็คือต่อเล่นกี่นาทีกำจัด monster กี่ตัว Capture เพชรกี่กี่ครั้ง Defeat Elite Monster กี่ตัว ใช้ ยี่สิบ เค Blue Crystal นะซึ่งอันนี้เราใช้ในการซื้อของ Default อยู่แล้วครับ Spend ยี่สิบ Rebirth Stone ที่เป็นหัวใจสีแดงนะครับ อันนี้ก็ถ้าเรา Rebirth กันทุกวันอยู่แล้วตาม quest เนาะรายวัน ใช้ หนึ่งร้อย Evolution Stone อันนี้ก็ถ้าเรา e อ่า evo ตัวละครก็คือตัวเพชรเราอยู่แล้ว อันนี้น่าจะใช้กันได้นะครับ ถัดมาจะมีตัวที่ยังอาจบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ก็คือใช้ Blessed Rebirth Stone ใช้ Angel Rebirth Stone หรือ Ancient Rebirth Stone เนาะอันนี้ก็จะซื้อมาใช้หรือใน quest จริงๆ หลักๆ ถ้าเป็นหัวใจม่วงเนี่ยเข้าใจว่าเราหากันได้ง่ายๆอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นหัวใจแดงหรือหัวใจทองน่าจะต้องซื้อกัน แล้วก็มีการซื้อใน shop กับซื้อใน Black Black Market นะครับ เดี๋ยวไปแสดงให้ดูอีกที อันถัดมาก็คือ Launch Celebration เท่าที่ผมเห็นเนี่ย Launch Celebration จะอยู่ใน Store นะครับ แล้วก็ไปที่ Event จะมีซื้อด้วย Soul Stone หนึ่งล้าน Soul Stone อันนี้กับซื้อด้วย หนึ่ง หนึ่งพัน Royal Crystal ที่เป็นสีม่วงนะครับ ซึ่ง Royal Crystal ที่เป็นสีม่วงทำยังไง เราต้องไป Exchange ก่อนนะครับ ก็คือจาก Soul Stone เนาะ Exchange ไปเป็น Total อันนี้ Total Token นะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เอา Total Token เนี่ยมาแลกเป็นอ่า Royal Crystal อีกที ประมาณนี้ ซึ่ง rate อันนี้คูณร้อยต่อเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับ เรากลับมาที่ quest ต่อนะครับ ถัดมาคือใช้ สามร้อย Total Token อ่าแล้วก็สุดท้ายคือใช้ สองหมื่น Royal Crystal นะซึ่งถ้าเป็น Day หนึ่ง นะครับ Day หนึ่งเนาะก็สังเกตดูมันจะคุ้มค่าที่สุดก็คือใช้ ห้า ได้ ห้า ใช้ สอง ได้ สอง แบบนี้เลย อันนี้ตรงไปตรงมา ก็คือใช้เท่าไหร่ได้เท่านั้น แต่ถ้าเป็นวันถัดๆไปจะเป็นหลักการประมาณนี้ครับ ผมยกตัวอย่างเป็นเอ่อ Total Token แล้วกัน ใช้ สามร้อย เราได้ สามร้อย ใช่ไหมครับ สมมุติว่าเนี้ยเราเอาที่เราได้ฟรีมาใช้ต่อ เหมือนเราใช้ไป หกร้อย แล้วเนาะ ใน Day สอง เนี่ยเราใช้เพิ่มอีก สี่ร้อย เราก็จะได้ สี่ร้อย ประมาณนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม ก็คือครบพัน ก็คือ หกร้อย บวกอีก สี่ร้อย ได้ สี่ร้อย เสร็จแล้วเราใช้ไป เราได้ที่ที่ได้ฟรีเราใช้ไปก่อนนะครับ ก็คือ พันสี่ร้อย เนาะ บวกไปอีก หกร้อย เราก็จะได้อีก หกร้อย ประมาณนี้ครับ หลักการของทุกอันจะเป็นแบบนี้ ยกเว้น Day เจ็ด ที่อาจจะต่างกับอันอื่นก็คืออย่างอันนี้เราใช้ไปแล้ว แปดพัน เนาะ ได้มาอีก เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อย ก็รวมเป็น เก้าพันแปดร้อย เนาะ เก้าพันแปดร้อย เสร็จเรามาหน้านี้นะ นะครับ เก้าพันแปดร้อย บวกอีก ห้าพันสองร้อย ถึงจะได้อันนี้ แต่เราได้แค่ ห้าพัน นะครับ เห็นไหม อ่า Day เจ็ด จะเป็นอันที่ได้น้อยกว่า อ่า ที่เราใช้ไปครั้งล่าสุด แต่ว่า รวมๆแล้วถ้าใครคิดจะใช้พวกนี้อยู่แล้ว มันเหมือนใช้แล้วได้ ได้คืนเนาะ อาจจะไม่ครบซะทีเดียว แต่ก็ถือว่าคุ้มค่าทีเดียวสำหรับการใช้ เอ่อ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่า Total Token ได้จากการใช้ Soul Stone แรกนะ แล้วก็ Royal Crystal ก็คือใช้ Total Token เนี่ยแลกมาอีกทีหนึ่ง ส่วน Launch Celebration ก็ใช้ Soul Stone อ่า คราวนี้เรามาดูกันตัวนี้ครับ Spend Black Market Coin มันมาจากไหนเนาะเหรียญทองตัวนี้ครับ ปิดไปก่อนนะครับ กลับไปที่ Exchange ไปที่ Black Market นะครับ ก็จะมีเหรียญทองให้ซื้อโดยที่จะกดเข้ามาที่ All แล้วเลื่อนดูก็ได้ อย่างนี้ แล้วก็จะเจอ หรือกดเข้าไปที่ Limited เลยก็ได้ครับ เสร็จแล้วก็จะเห็นว่ามีเหรียญ Black Market Coin เนาะ เราคลิกเข้าไป ก็จะบอกว่าในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยแลกได้ ยี่สิบห้า เหรียญนะ แล้วก็ไอเทมที่จะต้องใช้แลกก็คือ O Mineral ใช้ สิบ อันในการแลกหนึ่งเหรียญ ซึ่งถ้าไม่ถ้าเราจำไม่ผิดก็คือเมื่อกี้ใน Day เจ็ด ต้องใช้ ห้าสิบ เหรียญ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราต้องมี สอง week นะครับในการแลก ซึ่ง Item Info ก็จะบอกว่าเป็น Black Market Coin เฉยๆ ไม่ได้มีอะไร เรา select ปุ๊บ เลือกไปเลย ยี่สิบห้า เหรียญ เพราะว่ามันใช้ทั้งหมด ห้าสิบ เนาะที่เราจะ maximum day เจ็ด นะซึ่งเราต้องใช้ สอง week Week แรกเราก็ใช้ไปก่อน ยี่สิบห้า เหรียญ อันแรกมาก่อนนะครับ Exchange เรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเรากลับไปดูในอีเวนต์เนาะ อันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเราแค่แลกมาเรายังไม่ได้ใช้ มันเป็นการ spend นะครับ โอเค กลับมาที่ Black Market เพราะว่าเหรียญนี้มันคือ Black Market Coin นะ มันก็ใช้ได้ใน Black Market ซึ่งจริงๆ ถ้าเอาแบบง่ายๆเลย เราคิดไม่ออก เราก็แลก Legendary ที่เป็นหัวใจแดงก็ได้ครับ เพราะว่ายังไงหัวใจแดงก็ทำใน quest เหมือนกัน หัวใจแดงผมแลกได้หนึ่งอันเท่านั้น เพราะว่าหัวใจม่วงมันต้องใช้สิบห้าอันต่อหนึ่ง หนึ่งหัวใจแดง ผมมียี่สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นได้แค่หนึ่ง ก็อยู่ที่ limit ของเราเนาะว่าเราแลกอะไรได้บ้าง ก็ถ้ายังไงก็อยากให้ทุกคนแลกกันได้ครบนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ